นี่ลูกใคร
ลูกสุดจิต
แล้วสุจิตอยู่ไหน สมใจสุจิตอยู่ไหน ยังมีชีวิตอยู่หรือว่า
ยังไม่ตายหรอก แต่อยู่ไหนก็ไม่รู้
แล้วเลี้ยงลูกยังไงถึงไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน
ก็เลี้ยงอย่างคนจนไง ที่ไหนมันไม่มีกินมันก็ไปหากินในที่ที่มันมี
ฉันจะเอาหลานไปเลี้ยงให้
คุณพ่อคะ
สมใจว่ายังไง ฉันจะเอาหลานไปเลี้ยง
อย่าลำบากไปเลยท่าน หลานฉันน่ะมันเกือกกลัวอยู่ที่ต่ำท่านจะเอามันไปใส่พานทองยกขึ้นวอช่อฟ้าไปเดี๋ยวมันก็ขี้กากกินหรือไม่มันก็ตกวอลงมาคอหักตาย
สมใจ แกมันจิตใจไม่ดี อิจฉาริษยาประชดประชันมาแต่ไหนแต่ไรนะ ตกต่ำขนาดนี้เพราะอะไร แกมันเลว เลยพาลูกตกเหวตามไปด้วยไง อย่านะอย่าเถียง ฉันพูดไม่ผิดหรอก
คุณพ่อคะ กลับกันเถอะ
ก็ฟังมันพูดสิ หยาบคายร้ายกาจไม่เปลี่ยนแปลง จะได้เชื้อสายเราต้องตกอยู่กับมัน
คนเราเนี่ยนะ เวลาตัณหาหน้ามืดขึ้นมาแล้วก็ อีสมใจเนี่ยยังกับนางฟ้านางสวรรค์เลย มิน่า อีนางคุณนายนั่งแท่นน่ะมันถึงอิจฉากันทั้งคนที่เป็นบ่าว
แม่สมใจ คุณแม่ท่านเสียแล้วนะ อย่ามาพูดจาหยาบคายถึงท่าน คุณพ่อคะ เขาไม่ให้ก็ไม่ต้องเอาเขาอยู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่กันไป กลับเถอะคุณพ่อ
แน่ละสิคุณเพนพัก มรดกจะได้ไม่ถูกแบ่งไปอีกหนึ่งใช่ไหมล่ะ
แกจะเอาเท่าไหร่ถ้าฉันจะเอาหลานไป
ไม่รับประทานสักบาทเดียวหลานฉันฉันเลี้ยงเอง
ไอ้สม
ครับท่าน
เอาเด็กคนนี้ไป
ครับท่าน
อย่านะ อย่านะ ที่นี่ไม่ใช่บ้านท่านท่านอย่ามาวางอำนาจแถวนี้ถ้าไม่เชื่อคอยดูกันสิวะ
ยาย
ไม่สบาย ไม่มีใครดูแล ปล่อยให้ขายของเนี่ยเราจะเลี้ยงเอง
ก็เลี้ยงมาจนโต จ่ายตังค์ไปก็เยอะ
ก็จะให้นี่ไงเรา
ไม่ต้อง อย่าเอาเงินมาฟาดหัวนะ
นี่
คุณพ่อคะกลับกันค่ะ คุณพ่อคะ
คนเลวโง่จองหอง เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยน พาลูกตกต่ำไปคน ยังจะพาหลานตกต่ำไปอีก พืชพันธุ์รัตนชาติพันรบ จะให้สกปรกอยู่ในแอ่งน้ำคลำตำตาอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปเอาคืนมา
จะพูดเอาคืนมาได้เหรอคะคุณพ่อ เด็กก็เกิดที่บ้านเขา และไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาเลยจู่ๆจะเอาเขามาใครเขาจะยอมคะคุณพ่อ
ก็เงินฟาดหัวมันสิ โหใหม่นางสมใจงกจะตาย ให้ไม่กี่สตังค์มันก็เอา
ก็สมใจไม่เอานี่คะ
มันต้องเอา มันไม่กล้ากับผัวมันหรอก ไปสิ
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง